เอาหัวสั่นได้
เฮ้ยแมวจานน่าดุกดิกน่ารักจังเลย
นี่มาม่าหนูเคยเห็นใน YouTube
<laughs> นี่กองทัพ Among Us นะคะ
Pony Pam มาแล้วค่ะ
ร้านขนมญี่ปุ่นที่โรบินสันสุรินทร์นะคะ เลือกใหญ่เลยเลือกใหญ่เลยดูสิดูสิ
เหมือนเราเคยดูแล้วผีเชีย
มีอะไรลูก อะไรอะโซดาป๊อป
อือฮะ
หืม
นี่มาม่าหนูเคยเห็นใน YouTube เขาเย็นอย่างนี้แล้วเป็นลูกแก้วไม่รู้ใช่อันนี้หรือเปล่าลองดูไหม
กินหมดแล้วจะได้ลูกแก้วเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเปิดฝามามันจะมีลูกแก้วหมุนๆอยู่ข้างใน
อ๋อเอาสิอ่ะให้เลือกหนึ่งอย่าง ให้เลือกหนึ่งอย่างเลือกดูค่ะ
นี่ไข่กระทะด้วย
<laughs> นี
นี่ก็มีเยล่ลี่ลูกปลา
ค่ะ
เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ ตลกดีอ่ะ มาดูตลกดี
<laughs> ช้างช้างช้าง โอ้ยไข่เซอร์ไพรส์ของโปรด
เย้
จากขนมก็มีพวกตัวโมเดล
แมวหัวสั่นได้
เฮ้ยแมวจานน่าดุกดิกน่ารักจังเลย <laughs> น่ารักจังเลย แล้วน้องพายล่ะครับ ได้หรือยัง โอ้
โอเคเดี๋ยวเอาช้างไปกินก่อน
กองทัพไดโนเสาร์โอ้ว้า
มาดูนี่นะ ดูนี่นะ มาดูนี่
อืม ครบทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย น้องแพมยังไม่เห็น มี Pop It อยู่ตรงนี้ โอ้ อันเบอเริ่มเลย โอ้ Pop It คริสเตียนใหญ่มาก กองทัพหมาหน้ามึน หมาหน้ามึน
อันนี้เหมือนที่บ้านหนูเลย
ได้ เรามีอันนี้แล้ว
นี่มามาดูมันมี Among Us ด้วย
ไหนคะโอ้
นี่ Among Us
มองอ่ะโอ้โห มังคิสอาร์น่ารัก
Among Us
นี่กองทัพ Among Us นะคะ Among Us Christmas
เองน่ารักมาก
อุ๊ยอูสีน่ารักมาก โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำที่บ้านกัน
เฮ้ยดูเนซุโกะสิ ทำไมเนซุโกะผมสั้นอ่ะ
อุ้ยสกปรกผมสั้นไหนน้ำแพมได้อะไรคะ
ฉันได้สิ่งนี้ มันคือขนมทำเอง
ไหนคะ โอเค กลับบ้านแล้วนะ
น่ารักเดี๋ยวไปถ่ายคลิปทำกัน
บ๊ายบาย โอเคค่ะ
น่ารัก
<laughs>
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ